เส้นหมูนุ่มซูดด้วยนะ
สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณนะครับใกล้ๆบ้านนี่แหละอากาศหนาวๆอย่างนี้ต้องกินอะไรร้อนๆนะครับพี่น้องถึงกินมีแรงไปกันเลยครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณบรรยากาศภายในร้านกันเลยครับ
ดูบรรยากาศ ก๋วยเตี๋ยวได้ยังก๋วยเตี๋ยวมีไหม บะหมี่ เอาบะหมี่สามก้อน หนาวครับ หมู น้ำหมดเลย บรรยากาศดีก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณ เอามีคนละครึ่งพร้อมนี่ว่า สวยแบบ คนละครึ่งพร้อม บะหมี่จัดบะหมี่สามก้อนไปเลย อู้ชามใหญ่ๆเลย อืมชามใหญ่มาก บะหมี่สามก้อน ใหญ่มากเลยพี่น้อง นี่ ว้าวว้าวว้าว ใส่พริกเผาก่อน พริกเผา จวดจวดท้องกระตุ้นท้องจังหน่อยกัน ใส่เลย เผ็ดตายบ่เลี่ยง ก็ใส่ น้ำซุป เนี่ย เอาก่อน เดี๋ยวปรุงทีหลังอีก แกงหมูก่อน ขาดบ่ได้ อืมเส้นเส้นวะ บ่ได้แคบหมู
ชิมก่อน อืมกรอบ นี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งร้านดังบางหัวเสือ บอกเลยคนเยอะมาก สดน้ำร้อนๆกันพี่น้อง อืม อืมเข้มข้นมาก ปรุงก่อนเด้อพี่น้อง เออชิมก่อนค่อยปรุง ตับก่อน หมกๆนี่เลย คำใหญ่ๆ แล้วครับ อืม เส้น เส้นเหนียวนุ่มซูดด้วยนะ อืม แคบหมู กรอบ กรุบกรุบกรอบกรอบ กิน เจ้าก็บ่มีผักให้หรอก อืม อืม เส้นเหนียวนุ่ม อืม อากาศหนาวแล้วพี่น้องเอ้ย เนี่ยมุกๆเลย อืม อืม ตอนเช้าหาอะไรกินง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ มีขนมถ้วยพร้อมเลยพี่น้อง มีขนมถ้วยพร้อม ขนมถ้วย เข้มข้นมาก แคบหมู สามไปเลย แคบหมูสามห่อ อืม สามห่อไปเลย แตกโป๊ะเปี้ยโป๊ะเปี้ยเลย ร้านของที่มีข้าวขาหมู เขามีข้าวขาหมูบ่ อืมกับหมูหมก ใส่เลย อุ่นท้องครับพี่น้องเอ้ย นี่ จัดไปจะคู่เลย ปั๊บ ร้อนๆเลยกันเนี่ยขนมถ้วย โอ้ย ตามด้วยของเราเนี่ยของหวานนะพี่น้อง นี่ แซ่บ หวานน้อย หวานหวานมันมัน คู่หนึ่งนะยิบพอตั้งสองคู่ แซ่บ ไม่คู่แล้วนะ ส่งเบาถ่าย หวานหวาน หน้าตารับประทาน หวานมากๆครับ หวานหน่อยมัน หวานหวานมันมัน เขามีคนละครึ่ง จะต้องจัดคนละครึ่งเนี่ยนะพี่น้อง อืม จับ สองคู่ไปเลย แซ่บมาก กินเพื่อนเลยพี่น้องเอ้ยจะต้องหยุดก่อนได้แล้ว บะหมี่สามแคบหมูสาม อันนี้สองคู่อุ้ย พี่ครับคิดตังค์ครับ อันนี้สองอันนี้แคบหมูสาม
แปดสามสิบสอง แปดสิบเก้า
นั่งรอก่อนก็ได้ ครับ นั่งรอจ่ายคนละครึ่งพี่น้อง
เลย
ก๋วยเตี๋ยว
ห้าสิบ
ห้าสิบอันนี้สองคู่
หกสิบสองบาทครับแคบหมูสิบแปดบาทครับ
แคบหมูสาม
ทั้งหมดแปดสิบบาทครับ
ครับผม
คนละครึ่งนะครับ จ้าจ้าจ้า ต้องดูก่อนว่าได้สั่งไปเปล่า สงสัยจะไม่ได้สั่งไป